สวัสดีครับร้านทรัพย์โสภณจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ คลิปนี้นะครับมีเจ้า ET 115นะครับ เป็นเครื่องบิวนะครับ พร้อมใช้งานกันเลยนะครับ ปลอกสูบแหวนแท้นะครับ ปลอกสูบแหวนแท้แล้วก็ ลูกปั๊มหัวฉีดเป็นของระบบยี่ห้อบอสนะครับผม เราใส่ของดีกันเลยนะครับ เป็นเครื่องเก่านะครับรีวิวใหม่หรือฟิตใหม่นะครับ overhaul ใหม่ทั้งตัวนะครับ เรารับประกันคุณภาพให้3เดือนเต็มนะครับสำหรับเครื่อง ET 115 บิวตัวนี้นะครับผม กำลังแรงม้านะครับ11แรงครึ่งนะครับ ราคาอยู่ที่ 24,000 นะครับผม 24,000 บาทนะครับสำหรับเครื่องนี้เรามีการันตีให้3เดือนเต็มนะครับเดี๋ยวเรารับฟังเสียงพร้อมๆกันนะครับว่า เครื่องตัวนี้จะดีขนาดไหนนะครับ เราก็ภูมิใจนำเสนอกันนะครับผม นี่นะครับบริเวณรอบตัวนะครับนี่ครับ เราฟิตภายในเรียบร้อยแล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็เก็บสีเรียบร้อยนะครับนี่ครับเดี๋ยวดูน้ำมันเครื่องนะครับ นี่ครับ ใสเห็นใบพายเลยนะครับ นี่นะฮะ ครับภายในเราล้างสะอาดเลยนะครับสำหรับ เครื่องบิวที่ร้านเรานะครับ เหมาะสำหรับสูบน้ำนะครับหรือว่าไถนานะครับกำลังเหลือเฟือเลยสำหรับ11แรงครึ่งนะครับ ภายในลูกปืนนะครับ ตัวไหนหลวมหรือไม่ดีนะครับเราเปลี่ยนเซตใหม่หมดเลยนะครับ เราเปลี่ยนให้ทันทีนะครับผม สำหรับเครื่องนี้นะครับ ท่านใดหาอยู่นะครับ11แรงครึ่งก็ไม่ผิดหวังครับ เดี๋ยวฟังเสียงพร้อมกันนะครับ
หวานเริ่มสดใหม่มีเงาะโรงเรียน โลละ35 บาท3 กิโลร้อยนะครับ
รับประกันนะครับเราเช็คภายในอย่างดีนะครับเช็คจริงฟิตจริงนะครับไม่ต้องกลัว จัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ เริ่มต้นที่900บาทนะครับถึง 2,000 บาทนะครับจัดส่งได้ทั่วไทย เบอร์โทรร้านทรัพย์โสภณนะครับ089 246 2253นะครับ089 246 2253นะครับ ขับเครื่องดีๆนะครับมือ2นะครับเราเช็คอย่างดีเราก็กล้าการันตีได้เต็มปากนะครับ ของผมเวลาสตาร์ทให้ลูกค้าดูนะครับเร่งสุดนะครับแล้วก็ slow สุดให้ฟังกันเลยนะครับผม มีการันตีให้3เดือนเต็มนะครับสำหรับเครื่องนี้ท่านใดสนใจนะครับ ก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับ หากผมตอบคอมเมนต์ช้าใน YouTube นะครับหรือ <coughs> ใน Facebook ต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีมีงานประจำ อีกหนึ่งอย่างนะครับบางทีอาจจะตอบช้านิดนึงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับ FC ทุกท่านนะครับ มีอะไรก็โทรสายตรงเข้ามาได้เลยนะครับผมรับโทรศัพท์ได้ตลอดเวลาครับ สวัสดีครับร่ำรวยร่ำรวยโชคดีนะครับสวัสดีครับ